สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับสารพัด Channel ก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ ก็ จะมาชิมรสชาติ ร้านข้างถนนนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับทำไมลูกค้าเยอะขนาดนี้นะครับไป เมนูเด็ดอีนี่คืออหยังอยู่นี่
นี่ใช่ไหมคะทุกเมนูเลยค่ะพริกน้ำปลายังอร่อยเลยค่ะ
<laughs> สุดยอด ได้ยินไหมครับท่านผู้ชม แม่ค้าบอกพริกน้ำปลายังอร่อยเลยค่ะ สุดยอดครับท่านผู้ชม ต้มยำไก่บ้าน อร่อยมากๆไป กินกันต่อนะครับ ต้มยำไก่บ้าน ไม่เหนียวนะครับท่านผู้ชมเปื่อยดีนะครับ แล้วก็ น้ำต้มเนี่ยนะครับ น้ำต้มยำไก่บ้านเนี่ยนะครับ ก็จะมี
820
กลิ่นใบกะเพรานิดๆนะครับคล้ายๆกับต้มยำโป๊แตกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเปรี้ยว ครบเครื่อง อร่อยครับ หากท่านผู้ชมมีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับ ถนนพระราม2ขาออก สมุทรสาครนะครับ